สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วนะคะ กบจะมาชวนทุกคนกิน อินทผลัมสดค่ะ ทุกคนกบก็ทำการเตรียมขนมจีนให้คุณอำนาจเรียบร้อย มีใบแมงลักด้วยนะคะ มาค่ะทุกคนมากินลองกองด้วยกันกับกบค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ กบเอาสามีกบพูดลองกองกบก็พูดลองกอง กบมาชวนทุกคนกินนะคะ นี่ค่ะ อินทผลัมนะคะ ทุกคน กบอยากบอกทุกคนว่าในชีวิตกบได้กินแค่ครั้งหนึ่ง ครั้งเดียวเท่านั้น ตอนที่กบกลับเมืองไทยรอบรอบล่าสุด ก็คือน้องจอยน่ะ พาไม่ใช่โอเค น้องจอยไปไปไปที่สวนนะทุกคนคุณอำนาจอยู่ข้างหลัง อาจจะได้ยินเสียงกุ้งกิ้งน้องจอยน้องจอยไปที่สวนแล้วน้องจอยก็ ซื้อมาฝากที่ทำคลิปเคยทำคลิปจืดไหมถ้าจืดก็ใส่น้ำปลาพริก เอาไปใกล้ๆเลย
ครับผม
คุณอำนาจกินขนมจีนอยู่ด้านหลัง แล้วอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองของกบนะคะ ในการกินอินทผลัมค่ะทุกคนดู ก็เมื่อก่อนเนี่ย ถามว่ามีไหมมี มีค่ะ อินทผลัมที่นี่มี แต่เนื่องด้วยกบไม่รู้จัก ไม่ใช่ไม่รู้จัก พูดผิดขอขอถอนคำพูด เนื่องด้วยกบอ่ะ ไม่เคยกิน กบก็เลยไม่กล้าซื้อมากิน แต่พอกบได้กินแล้วกบว่ามันอร่อยดีนะทุกคนมองเห็นไหมเอ่ยกบจะหาอะไรมันรองให้ทุกคนเห็นน่ะ ไม่มีอ่ะที่เราเพลงข้างๆบ้าน อย่าเข้ามานะ มา มาลองกันนี่คือครั้งแรกที่กินอินทผลัมต่างประเทศนะในในในต่างประเทศ แต่ไม่รู้อินทผลัมนี่มาจากประเทศอะไรเขาไม่ได้บอกนะ กินเลยนะกัดเข้าไปครั้งแรกฝาดก่อน มันจะมีความฝาดนิดหน่อย แล้วก็เหมือนเปลือกมันฝาดทุกคน พอกัดเข้าไปในเม็ดหวาน กี่บาทจำได้ไหม
สองเจ็ดเหรียญ
อืมอร่อยทุกคน อืมมองเห็นไหมนี่มันเป็นอย่างนี้ นี่เนื้อมันเป็นแบบนี้ เออ นี่มันเป็นแบบนี้ ไฟอย่างนี้เห็นไหมจากนี้ไปนะคะ ก็จะเป็น ถ้ากบเห็นกบก็จะซื้อ อืมอร่อยอ่ะคิดถึงน้องจอยเลย บุกได้ไหมอืมทุกคนเม็ดมัน อืม หวานอ่ะที่รักหวาน อืมที่รักหวาน เปลือกมันจะฝาดนิดหน่อย แต่มันหวานมากอืมลุงหนูไม่รู้มันอร่อยขนาดนี้ถ้าหนูรู้นะหนูซื้อมากินแล้ว อืม
เดี๋ยวมาซื้ออีกเลยคนนี้
กินเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
หืม
ถ้ากบบอกว่าอะไรอะไรอร่อย สามีก็เลยบอกไปซื้อเลย เอาเลยกินเลย
ไม่
อย่าเดินมานะเห็นนะ นางใส่บ็อกเซอร์อ่ะ
อืม
อืม กรอบมาก กัดดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สดๆเลยเรียก นี่อะไรติดปากเลย ดีนะอยู่หลังกล้อง นางกินขนมวันนี้กบทำขนมจีนวันนี้กบทำขนมจีน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปถอดถัดจากที่กบรีวิวนั่นแหละ อืมอร่อย สดแล้วก็กรอบด้วยทุกคน คลิปก่อนหน้านี้ที่ไป ที่แบบ ลองกองคิดเกินราคาลองกองอีกแล้ว เอาออกจากหัวฉันสักที สามีพูดว่าลองกองนี่มันอยู่ในหัวกบเลย ลำไย ค่ะ อร่อยอ่ะ อืมหวานอ่ะ เขาบอกว่า ตัดมาสดๆวันนั้นน่ะตัดมาสดๆจากต้นน้องจอยซื้อมาน่ะมันไม่ไม่ค่อยหวาน เพราะว่ามันยังมีความแบบอันนี้กับต้นพอวันที่สองนั่นแหละมันจะเริ่มหวาน เหมือนเขาลืมต้นอะไรอะไรแบบเนี้ย กบก็มีเงาะ แล้วก็ลำไยเจ้าปัญหา ลำไยเจ้าปัญหา อร่อยอ่ะมามากินเงาะกันทีนี้เงาะรอบนี้ก็ได้สดๆนะ ทุกคนได้สด แต่ไม่แน่ใจ อันนี้ติดฟันกบไม่แน่ใจว่าจะหวานหรือเปล่าเพราะว่ากบกินอันนี้หวาน มากินอันนี้หวานหรือเปล่าไม่แน่แต่นี่หวานจริงๆที่รักหวานแบบ หวานจริงๆ อืม เงาะก็โอเค แต่ที่บ้านเราเนาะ ของพวกนี้ก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมทุกคน แต่อยู่ที่นี่มันก็จะอาจจะ ไม่ปกติหรือว่าปกติ ร้านที่กบอยู่ก็ปกติอยู่เงาะเนี่ย ได้กินเรื่อยๆเลยเงาะ แล้วก็แบบ มีคนไทยที่นี่เขาก็มาขายเป็นลังด้วยเนาะ ก็อาจจะซุ่มๆนิดนึงทุกคน แบบกลับมาถึงปุ๊บกบก็ ทำขนมจีนให้คุณอำนาจเลย อร่อย ยังไม่ได้ดื่มเลยมัวมัวแต่ตกใจ ตกใจเรื่องเงินคิดเงินเกิน มาดูลำไยบ้าง ลำไยลูกเล็ก นี่ทุกคน ภาษาอังกฤษว่าอะไร ก็ลำไย ใช่ไหม
โลแกนมั้งโลแกนโลแกนให้โลกอนไม่รู้ละ
ลง ลอง อะไรไม่รู้หรอกนักเขียนอยู่รีซีทเอาทิ้งไปละ ทุกคน ลำไยไม่ค่อยหวานทุกคนจำได้ไหมที่ลูกสาวคุณอำนาจมา ทุกคนเชื่อไหม กบซื้อทุกคนจะเห็นว่ากบซื้อเงาะเยอะมากกับลำไยเยอะ นางกินคนเดียวหมดเลย นางกินได้ยังไงไม่เข้าใจ <laughs> นางกินคนเดียวหมดเลยอ่ะกบซื้อไปเยอะมากเลยนะทุกคน โอเคกบไปแล้ว เอาอินทผลัมมากินให้ทุกคนชมแล้วก็ผลไม้ก็จะมีเงาะแล้วก็ ลำไยทุกคนโอเคกบไปแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนไปกินตามนะถ้าอยู่ที่นี่มันหวานกรอบหวานกรอบก็ คุ้มค่าคุ้มราคาเลยค่ะทุกคนว่ามันหวานหวานจริงๆหวานหวานกรอบอะ เปลือกมันจะฝาดๆนิดนึง แต่พอแบบ กัดเข้าไปโดนเนื้อมันอะหวาน เสียงกัดกรอบแบบสดๆเลยทุกคนแบบกรอบๆเลยอะ โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายแล้วทุกคนนะคะคุณอำนาจบ๊ายบายไหม
ไม่
คุณอำนาจกินอยู่ข้างหลังนะคะทุกคนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
It's not a game, it's a rage thing.